สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ หนึ่งมิถุนายนเนาะจ้าพี่น้องจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็บ่เว้าหลายยายห่างคือเก่าจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเบิ่งเลยเนาะจ้า แนวทางอาจารย์ท่านนี้เพิ่นบอกว่านักคำนวณขั้นเทพว่าซั่นจ้าพี่น้องข้างเทิงอย่างเดียวเด้อจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นบอกว่าศูนย์แปดกับเจ็ดแปดว่าซั่นยายไพศรีก็นั่งคำนวณคือกันล่ะจ้าพี่น้องจ้าศูนย์มาดูเด็กสิบ่มาศูนย์แปดบ่งวดนี้ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่านั่งกินในใจเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางชุดสามตัวบนตรงๆของหนุ่มสกลว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องแค่แนวทางเด้อว่าซั่นจ้าหนุ่มสกลเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นก็ให้มาจ้าสองสามห้า สองสี่ห้า หนึ่งสามห้าและหนึ่งสี่ห้าว่าซั่นจากแนวทางหนุ่มสกลเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเด่นหลักร้อยอย่างเดียวเด้อจ้าจากแนวทางของหนุ่มสกลเนาะจ้าเนาะหลักร้อยอย่างเดียวคืองวดที่แล้ว เจ็ดกับสองหลุดว่าซั่นจ้ามาหลักหน่วยงวดนี้กับเจ็ดกับสองคือเก่าว่าซั่นจ้าพี่น้อง อันนี้คือแนวทางหลักร้อยอย่างเดียวเนาะจ้าจากของหนุ่มสกลเนาะจ้าพี่น้องเนาะกาพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางแอดเหนือว่าซั่นจ้างวดที่แล้วหลุดเด้อว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะอย่าไปสิมักแบบนี้นะจ้าพี่น้องหลุดก็คือหลุดเฮาบ่ต้องไปตัวเพิ่นเนาะจ้าพี่น้องจ้า มาตามต่อจ้างวดนี้แอดเหนือเพิ่นบอกว่าแนวนี้ล่ะจ้าพี่น้องจ้าหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดสามห้าสามเจ็ดสี่ห้าสี่เจ็ด ห้าห้าและห้าเจ็ดจากแนวทางแอดเหนือเนาะจ้ะมาได้ทั้งบนและล่างเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางน้องขวัญเนาะสันจ้าพี่น้องจ้าน้องขวัญอันนี้เป็นงวดแรกเนาะจ้าที่ยายไพศรีลงให้เบิ่งเนาะจ้างวดที่แล้วน้องขวัญให้สองหนึ่งออกหนึ่งสองเนาะจ้าเนาะงวดนี้น้องขวัญเพิ่นให้เพิ่นแอดน้องขวัญเพิ่นบอกว่าเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดแปดสี่และแปดเจ็ดว่าสั่นมาได้ทั้งบนและล่างเนาะจ้าเนาะจากแนวทาง น้องขวัญเนาะสั่นแต่ว่ายายไพศรีก็ลงให้เบิ่งเป็นงวดนี้เป็นงวดแรกคือกันเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เทวาโชคลาภยายไพศรีก็บ่ได้ลงโดนแล้วเนาะจ้ากลับมาไปพ้อก็เลยเอามาลงให้เบิ่งใหม่จ้างวดที่แล้วเพิ่นให้สองหนึ่งออกหนึ่งสองเนาะจ้า เพิ่นบอกว่าตามต่อหนึ่งมิถุนาว่าซั่นเนาะจ้าสี่หนึ่งสี่สามสี่แปดห้าหนึ่งห้าสามห้าแปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามและเจ็ดแปดว่าซั่นจากแนวทางเทวาโชคลาภว่าซั่นเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของเพิ่นกับบ่มีซื้อเนาะจ้ะยายไพศรีกำลังสิว่าของซื้อเพิ่นเพิ่นบ่มีซื้อเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าหนึ่งมิถุนาหกห้าว่าซั่นข้างเทิงเก้าหนึ่งแปดหกแปดหนึ่งว่าซั่นจ้ะข้างล่างศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ดสองเจ็ดและสามเจ็ดเม็ดเดียวแขนๆเก้าหนึ่งแปดเนาะจ้ะข้างล่างหนึ่งเจ็ดว่าซั่นกะขอขอบคุณแนวทางเพิ่นเนาะจ้ะเพิ่นบ่มีซื้อยายไพศรีกะขอขอบคุณแนวทางเพิ่นเนาะจ้ะส่วนมากอาจารย์ที่ให้มาเพิ่นบ่ค่อยมีซื้อเพิ่นมักเข้าเนาะจ้ะอีพี่น้องอีหลีพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง แจ็คนครพนมว่าซั่นจ้าผู้ใดนอแนวทางของแจ็คนครพนมจวดจาดฟาดบึ้มเลยเนาะจ้างวดที่แล้วเพิ่นให้เพิ่นบนล่างเพิ่นออกชุดล่องเนาะจ้าออกศูนย์หกตรงๆเลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะเฮามาตามต่อจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่าแล่นบนล่างว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ แล่นบนล่างสามกับเจ็ดว่าซั่นจ้าสามตัวแปดเจ็ดสอง เก้าเจ็ดสาม สี่สามแปด ห้าสามเก้า ห้าเก้าเจ็ดและสองหกแปด สองตัวบนล่าง สามแปด สามเก้า เจ็ดสอง เจ็ดสาม สามศูนย์และเจ็ดสี่ว่าซั่นจากแนวทางของ แจ็คนครพนมเนาะจ้ะเนาะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางของอาจารย์ธเนศจ้าไปพอมากก็เลยเอามาให้เบิ่งนะจ้าเด่นข้างบนสามสี่สองว่าซั่นเนาะจ้าเด่นล่างหนึ่งสองสามเนาะพี่น้องเนาะ แถวข้างเทิงก็มีสองสี่เก้า ศูนย์สามแปด สี่สองเจ็ดเอาไปจับลองเบิ่งเนาะจ้ะข้างแถวล่างก็คือแปดเก้าศูนย์ หนึ่งสองสามว่าซั่นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะจากแนวทางของอาจารย์ธเนศว่าซั่นเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางพี่นิกกี้ว่าซั่นจ้ะพี่น้อง บนล่างแลนเจ็ดกับแปดว่าซั่นเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นบอกว่า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้า เจ็ดแปด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดเก้า แปดแปดและเจ็ดเจ็ด มื้อเที่ยวนี้หลายสำนักหลายอาจารย์เพิ่นจะให้เลขเบิ่นมาเนาะจ้ะพี่น้องจ้าเพิ่นบอกว่าหลักร้อยคือห้าว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นก็ให้มาห้าเจ็ดเก้า ห้าเจ็ดแปดและห้าเจ็ดเจ็ดว่าซั่น ก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้าจากแนวทางพี่นิกกี้ว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าซื้อหวยละบ่โยมว่าซั่นจ้าเพิ่นว่ายังบ่ทันได้ซื้ออยู่ว่าซั่นเนาะพี่น้อง หกหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามว่าซั่นกับหนึ่งเจ็ดเจ็ดสามและสามหกจากแนวทาง ซื้อหวยอย่างโยมว่าซั่นเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางฝันเป็นจริงหนึ่งมิถุนาหกห้าว่าซั่นเนาะจ้า แปดศูนย์เจ็ด สองตัวกับแปดศูนย์เจ็ดศูนย์และเจ็ดแปดว่าซั่นจากแนวทางฝันเป็นจริงเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า เทวาโชคลาภเพิ่นขึ้นมาดูเถอะพี่น้องบาทที่นี่เพิ่นบอกว่าแนวทางของนักรบอิสระว่าซั่นจ้าพี่น้องมาเบิ่งข้างเทิงเพิ่นเนาะจ้ะหนึ่งหกแปด หนึ่งแปดหกแปด หนึ่งหกกันศูนย์แปดหกว่าซั่น พี่น้องจ้า ข้างเทิงตัวเดียวหนึ่งหกแปดว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะจากแนวทางนักรบอิสระว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องกับผู้ใดติดตามผลงานของแนวทางของอาจารย์นักรบอิสระอยู่กะ แคปหน้าจอจวดจาดฟาดบึ้มได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า สิแม่นพี่น้องถามหาใบเหลืองสุดนี่บ่จ้าที่ว่าสามตัวน่ะคันแม่นก็คอมเมนต์เขามาบอกยายไพศรีเนี่ยเนาะจ้าเนาะ งวดที่แล้วเพิ่นให้ว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นว่าเพิ่นให้เข้าเนาะจ้า ศูนย์หนึ่งสองพี่น้องจ้าให้ศูนย์หนึ่งสองศูนย์หนึ่งสามสี่คู่เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่ มาเบิ่งงวดนี้จ้าพี่น้องจ้าเพิ่นให้มาคันแม่นคอมเมนต์มาบอกยายไพศรีเนี่ยเด้อจ้ายายไพศรีก็เห็นเพิ่นให้มาหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้เนาะจ้าพี่น้องสามตัวเพิ่นมีแบบนี้เนาะจ้าห้าสองสามห้าสองสี่ห้าหนึ่งสามและห้าหนึ่งสี่พี่น้องจ้าสามตัวเอ็ดกระดาษเหลืองเนาะพี่น้องเนาะเอิ้นกระดาษเหลืองกันเดียวกันเนาะค่ะพี่น้องคันแม่นยายไพศรีก็สิได้เอิ้นบอกง่ายๆเนาะจ้ากระดาษเหลืองเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สองตัวกับสองสามสองสี่หนึ่งสามและหนึ่งสี่คันแมนคอมเมนต์เขามาบอกนะเด้อจ้า ที่ เอฟ ซี เพิ่นมักถามมาว่า กระดาษเหลืองสามตัวบนกระดาษเหลืองว่าซั่นเนาะจ้ะ คันแมนคอมเมนต์เขามาบอกในยายไพศรีพยายามค้นหาให้ค่ะอีหลีคันแมนก็สิดีใจเนาะเพราะว่าค้นหาให้พ้อเนาะจ้ะเพราะว่าเพิ่นบ่มีชื่อเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางลางสิบหกชุดว่าซั่นงวดที่แล้วเข้า หกศูนย์เนาะจ้ะยายไพศรีบ่อ่านนะจ๊ะพี่น้องแคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะจากแนวทางของอาจารย์คมเนาะจ้ะพี่น้องจ้าสิบหกคู่ว่าซั่นแคปหน้าจอเลยเนาะจ้ะ ลางสิบหกชุดกำลังดีว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าของอาจารย์คมว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางบนชุดเน้นจากแนวทางของแอดเปิลเนาะจ้ะสิบหกมิถุนาว่าซั่นเนาะจ้ะเพิ่นให้มามีเจ็ดสาม เจ็ดห้า สองสามและสองห้า สามตัวห้าสองสาม ห้าเจ็ดสาม หกเจ็ดห้า หกสองสาม หกสองห้าและ หกเจ็ด สามเนาะจ้ะหกเจ็ดห้าเนาะพี่น้องเนาะคันเว้าผิดขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องจ๋าอย่าไปซีอยากไลฟ์สดมือที่ว่า กลางคืนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะพ้อกันยามมื้อแลงเนาะจ้ะพี่น้องกันผู้ใดเห็นด้วยคอมเมนต์เข้ามาบอกยายไพศรีเนาะจ้ะผู้ใดอยากเห็นหน้ายายไพศรีเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางลอยบนตัวเดียวว่าซั่นเนาะจ้ะ งวดที่แล้วเพิ่นให้เข้าเนาะจ้ะพี่น้องจ้างวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าร้อยบนให้ศูนย์ว่าซั่นเนาะจ้ะศูนย์สองสี่ว่าซั่นเนาะจ้ะเข้าศูนย์เนาะจ้ะพี่น้องจ้างวดนี้ร้อยบนเพิ่นบอกว่าห้าเจ็ดเก้าว่าซั่นเนาะจ้ะเพิ่นเน้นที่สุดคือหาอยู่หลักร้อยว่าซั่นจ้ะพี่น้องกาพิจารณาเป็นแนวทางแนวทางของอาจารย์ท่านนี้เพิ่นก็เข้าดีเนาะจ้ะงวดที่แล้วเพิ่นให้หกล่างแต่เพิ่นไปฟันหกแปดเนาะจ้ะ ก็เลยบ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่างวดนี้ข้างล่างเพิ่นก็เน้นหกมาคือเก่าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้แนวทางดับล่างของแอดแอมว่าซั่นเนาะจ้ะพี่น้องจ้าดับล่างแปดว่าซั่นเนาะจ้างวดนี้ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางคนบ่มีซื้อเนาะจ้างวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าแลนหนึ่งข้างเทิงเด้อว่าซั่น อาจสิเป็นหลักสิบเนาะจ้าพี่น้องงวดนี้แลนแปดข้างเทิงหลักสิบว่าซั่นเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางหลักหน่วยข้างล่างมาสั่นแนวทางสอเมืองชัยเนาะจ้ะ แปดหนึ่งสองมาตัวใดตัวหนึ่งอันนี้คือหลักหน่วยเนาะจ้ะพี่น้องจ้าจากแนวทางสอเมืองชัยเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางโตเดียวเน้นๆเนาะสั่นจ้าเพิ่นว่าสูตรนี่คือสูตรล่างของแอดแพนแพนเนาะค่ะพี่น้องค่ะงวดที่แล้วแอดแพนแพนเพิ่นก็บอกว่าให้แล่นหกตัวเดียวข้างล่างว่าสั่นเนาะจ้ะออกศูนย์หกเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้แอดแพนแพนเพิ่นบอกว่า ให้แล่นสองข้างล่างว่าสั่นจ้าพี่น้องจ้าแอดแพนแพนเพิ่นบอกว่าสองมาหลักสิบก็ได้หลักหน่วยก็ได้แต่เป็นข้างล่างว่าสั่นอันนี้คือสูตรล่างของแอดแพนแพนพารวยเนาะค่ะผู้ใดติดตามผลงานแอดแพนแพนพารวยอยู่กะแคปหน้าจอจวดจาดฟาดเบิ่มได้เลยเนาะค่ะเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพศรีกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังกะขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุขุสุขคนเนาะจ้ะ ว่าจะใดที่ยายไพศรีเว้าบ่ม่วนหรือว่าบ่เว้าบ่เข้าหูผู้ใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะพี่น้องจ้า ยายไพศรีก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะสวัสดีจ้า